สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Legacy Broadcast และหนังที่แอดหยิบมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Go of the Dead ก่อนไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปก็ขอกำลังใจจากคนดูด้วยการเม้น sub แชร์ให้กันด้วย มันเป็นกำลังใจมหาศาลสำหรับคนทำคลิปมากๆเลย ถ้าคุณดูพร้อมกันแล้ว เตรียมถังป๊อปคอร์นเอาไว้ อาจจะพาคนดูไปทัวร์หนังนรกเรื่องนี้กันครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ทีมฟุตบอลโอลิมปิกที่กำลังเดินทางไปแข่งฟุตบอลที่สนามทีมของคู่แข่ง โดยมีสตาร์ดาวดังอย่างดิเอโก้นำทัพในครั้งนี้ รวมไปถึงอดีตสตาร์อย่างแซมโรลิสก็พร้อมลงสมทบด้วยเช่นกัน ข่าวก็ได้พูดเกี่ยวกับการแข่งขันในครั้งนี้ และพูดถึงดาวดังอย่างดิเอโก้ที่เป็นตัวชูโรงว่าจะมีชื่อเขาอยู่บน scoreboard ในค่ำคืนนี้ ตัดมาที่บ้านของดรเบลเวลได้มีพัสดุส่งมาที่บ้าน เขาจึงเดินมารับของก่อนจะเปิดกล่องออกมาดูก็เจอเข้ากับเซรุ่มที่ถูกบรรจุเอาไว้ด้านใน เขาจึงหยิบเข็มฉีดยาขึ้นมาผสมเข้ากับบางอย่าง จากนั้นด็อกเตอร์ก็ได้ใช้เข็มฉีดยานี้ให้กับกิลเบิร์ต ตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา ด็อกเตอร์จึงขอตัวไปรับสาย ตัดมาที่เข็มฉีดยาสารที่ไหลออกมาจากเข็มนั้นทำให้โต๊ะเริ่มละลาย เพียงไม่นานกิลเบิร์ตก็มีอาการแปลกๆเกิดขึ้น เขาได้เริ่มกลายร่างและคลุ้มคลั่งขึ้นมาทันที ทางด้านของแม่บ้านที่ยินเสียงดังมาจากด้านล่าง เธอจึงเดินลงไปดู และเธอก็กลายเป็นเหยื่อรายแรกที่ถูก Zombie เขมือบ เลือดก็ได้สาดกระจายไปทั่วห้อง ตัดมาที่ด้านของทีมโอลิมปิก นักข่าวก็ได้มาสัมภาษณ์ดิเอโก้เกี่ยวกับการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งเขาก็ขี้โมโอหังว่าตัวเองนั้นจะต้องมีชื่อบน scoreboard ในค่ำคืนนี้แน่นอน ทางด้านของ Zombie หลังจากที่เขมือบแม่บ้านไปแล้ว มันก็มุ่งหน้าไปยังสนามบอล ในระหว่างที่มันกำลังวิ่งไปนั้น ก็ดันไปวิ่งตัดหน้ารถทัวร์ของทีมโอลิมปิก จนถูกชนเข้าเต็มๆ คนขับรถจึงเบรกรถและลงมาดู ก็เจอเข้ากับรอยเลือด เขาได้ก้มมองที่ใต้ท้องรถก็เจอแต่ความว่างเปล่า นักเตะจึงใช้โอกาสนี้ลงไปฉี่ที่ป่าข้างทาง โค้ชจึงบอกกับทุกคนว่าอย่าช้าให้มากนัก ตอนนี้พวกเราสายแล้ว ทางด้านของกลุ่มแฟนบอลก็มารวมตัวกันเพื่อไปดูบอลในค่ำคืนนี้ที่สนาม ทุกคนจึงคุยกันถึงเรื่องในวันนี้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ต่างคนต่างก็มองไม่เหมือนกัน ตัดมาที่ด้านของโค้ชก็ได้ตะโกนบอกให้ทุกคนกลับมาขึ้นรถได้แล้ว นักเตะก็ได้กลับมาขึ้นรถ จากนั้นคนขับก็ได้ขับรถออกไปทันที แต่ทว่าก็ยังมีนักเตะคนหนึ่งที่ยังทำธุระไม่เสร็จ เขาจึงวิ่งตามรถทัวร์ไปให้ทัน แต่ในระหว่างที่เขาวิ่งตามไปนั้นก็ถูก Zombie พุ่งเข้ามาโจมตี และมันก็ได้อ้วกใส่เขาเพื่อแพร่พันธุ์ เมื่อนักเตะได้รับเชื้อไวรัสเพียงไม่นานนักเตะรายนั้นก็ได้กลายสภาพเป็น Zombie รถทัวร์ของทีมโอลิมปิกก็ได้ขับรถมาถึงสนามซ้อม แฟนบอลต่างต้อนรับทีมโอลิมปิกอย่างอบอุ่น ยกเว้นแต่โลลิสเขาถูกตะโกนด่าว่าเป็นไอคนทรยศทีมเก่าที่ย้ายไปค้าแข่งกับทีมคู่แข่ง โลลิสที่เห็นก็ถึงกับหน้าเสีย แต่เขาก็ต้องทำใจรับสภาพไป ด้านของโค้ชก็ได้เข้ามาติวแผนการเล่นในวันนี้กับทุกคนเกมในวันนี้สำคัญกับพวกเราเป็นอย่างมากเพราะอีกไม่กี่แมตช์ก็จะจบฤดูกาลลงแล้วแมตช์นี้พวกเราต้องเก็บสามแต้มให้ได้นักเตะก็ได้เตรียมตัวลงสนามพร้อมกับแฟนบอลที่ตบเท้าเข้ามาในสนามอย่างคับคั่งเสียงนกหวีดก็ได้ดังขึ้นฝั่งเจ้าบ้านได้เคลียร์ลูกตั้งเตะก่อนทางด้านของตำรวจที่ออกลาดตระเวนอยู่ก็ได้มาเจอเข้ากับศพของช่างไฟที่ถูกไฟช็อตตายโดยไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดขึ้นได้ยังไงตัดมาที่สนามแข่งอีกครั้งโลลิสก็กำลังเลี้ยงบอลเพื่อไปยิงประตูฝั่งตรงข้ามแต่ทว่าดีเอโก้ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเขาต้องการชื่อตัวเองอยู่บนสกอร์โดยที่ไม่เห็นประโยชน์ของทีมตัวเองดีเอโก้จึงวิ่งไปแย่งบอลจากโลลิสทำให้เขานั้นเสียจังหวะและดันไปเหยียบบอลจนหัวเขาไปกระแทกกับนักเตะฝั่งตรงข้ามจนปากแตกส่งผลให้โลลิสนั้นโดนใบแดงไล่ออกไปแบบงงๆเขาจึงเข้าไปอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ทว่ากรรมการนั้นก็ไม่ยอมฟังแถมยังพูดแขวะและดูถูกโลลิสที่ย้ายทีมไปโลลิสที่ได้ยินก็ฟิวส์ขาดเขาจึงต่อยกรรมการและเดินออกมาจากสนามทันทีทางด้านของแฟนบอลก็ได้จุดพลุไฟป่วนนักเตะก่อนจะปามันลงไปในสนามจนเกิดควันขนาดใหญ่ปกคลุมไปทั่วและแล้วความบรรลัยก็มาถึงเมื่อ Zombie บุกเข้ามาในสนามมันได้เข้ามาโจมตีนักเตะและอ้วกใส่ทำให้นักเตะนั้นติดเชื้อขึ้นมาทันทีตัดมาที่ด้านของโลลิสหลังจากที่ถูกไล่ออกจากสนามไปแล้วเขาก็ได้มาอาบน้ำเตรียมแต่งตัวในตอนนั้นเองก็ได้มี เอฟ ซี เข้ามาในห้องแต่งตัวเพื่อให้กำลังใจเขาเธอจึงแนะนำตัวเองว่าชื่อคลีโอโลลิสจึงชวนเธอไปข้างนอกด้วยกันกับเขาแต่มาในสนามบอลหลังจากที่นักเตะติดเชื้อแล้วมันก็ได้ไปแพร่พันธุ์ใส่แฟนบอลที่เข้าสนามต่อทำให้ตอนนี้เชื้อไวรัสแพร่กระจายเป็นวงกว้างมากขึ้นนักเตะก็ติดเชื้อกันเป็นทอดๆดิเอโก้ที่ยืนดูสถานการณ์กับโค้ชอยู่ก็ตัดสินใจหนีเข้าไปด้านในอีกครั้งด้านของโลลิสก็ได้พาคลีโอมายังบาร์ที่อยู่ห่างจากสนามบอลไม่ไกลนะแต่ทว่าก็ไม่มีใครอยู่ในบาร์เลยในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้นก็มีเสียงดังมาจากด้านนอกพวกเขาจึงลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่างตอนนั้นเองก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกโยนทะลุกระจกเข้ามาในบาร์ด้วยความกลัวเธอจึงบอกกับทั้งคู่ว่าพวกมันมาแล้วมันกินมนุษย์ด้วยกันเองหญิงแปลกหน้าพยายามปิดประตูให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ทางด้านของกลุ่มดีเอโก้ชะตากรรมก็ไม่ต่างกันพวกเขาพยายามดันประตูไม่ให้พวก Zombie นั้นเข้ามาข้างในได้ตัดมาที่ด้านของโลลิสเขาก็ได้ถามกับเธอว่าที่ด้านนอกนั้นเกิดอะไรขึ้นโลลิสจึงเดินไปดูที่ประตูหน้าก็เจอเข้ากับฝูง Zombie ที่กำลังวิ่งมาทางเขาโลลิสจึงปิดประตูลงมาทันทีทางด้านของกลุ่มแฟนบอลที่รอดชีวิตมาได้พวกเขาก็ได้ซัดกับฝูง Zombie และหนีเข้ามาหลบในสอนอตำรวจได้สำเร็จทางฝั่งของโลลิสก็ได้คุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เขานั้นรู้ว่าหญิงแปลกหน้านั้นมีชื่อว่าเบเน่เธอเล่าให้ฟังว่าจู่ๆแฟนบอลในสนามก็ติดเชื้อและเข้าทำร้ายกันเองใครก็ตามที่ถูก Zombie อ้วกใส่หรือว่าโดนกัดก็จะติดเชื้อและกลายเป็นพวกมันในขณะที่คุยกันอยู่นั้นประตูก็ถูกดันจากฝูง Zombie ที่อยู่ด้านนอกพวกมันสามารถพังเข้ามาในบาร์ได้สำเร็จพวกของโลลิสที่เห็นจึงพากันหนีตายกันออกมาหลังจากที่กลุ่มของดิเอโก้สามารถปิดประตูลงได้แล้วพวกเขาก็พยายามหาทางออกไปจากที่นี่มาโก้ จึงพยายามโทรขอความช่วยเหลือแต่มันก็ไม่มีสัญญาณทำให้ตอนนี้เขาต้องติดแงกกันอยู่ในห้องแต่งตัวแฟนบอลที่รอดมาด้วยนั้นก็มีอาการแปลกๆมาโก้ที่เห็นจึงบอกให้แฟนบอลนั้นถอยไปห่างเขาเดี๋ยวนี้ดิเอโก้จึงเข้ามาชี้ให้แฟนบอลนั้นเช็ดอ้วกที่ปากออกเมื่อเขานั้นรู้ตัวว่ามีอ้วกติดอยู่จึงวิ่งไปอ้วกทันทีไม่นานแฟนบอลที่วิ่งไปอ้วกนั้นก็ได้กลายร่างและพุ่งเข้ามาโจมตีโค้ชจนกระเด็นมาโก้ที่เห็นจึงเข้าไปรัวหมัดใส่ก่อนจะดันล็อกเกอร์ทับหัว Zombie จนเละแต่แล้วก็ดันเกิดเรื่องขึ้นอีกครั้งเมื่อมี Zombie พังกำแพงเข้ามาได้มาโก้จึงหันไปซัดมันต่อและจัดการมันด้วยเก้าอี้จนสามารถจัดการฆ่ามันตายได้ดิเอโก้จึงเข้าไปดูอาการของโค้ชแต่มาโก้กลับบอกให้เขานั้นรีบเอาตัวรอดไปจากที่นี่ก่อนโค้ชอาจจะติดเชื้อแล้วดิเอโก้ที่ไม่มีทางเลือกจึงหนีไปกับมาโก้ด้วยกันกับเขาตัดมาที่ด้านของโลลิสพวกเขาก็ได้หนีมาที่สอนอแต่ทว่าประตูนั้นก็ถูกล็อกจากด้านในพวกเขาจึงเคาะประตูเพื่อขอความช่วยเหลือจนในที่สุดคนในสอนอก็ได้เปิดประตูให้ทุกคนนั้นเข้ามาหลบที่ด้านในโลลิสที่เห็นจึงทักทายพ่อของเขาที่เป็นตำรวจอยู่สอนอนี้ทางด้านของดิเอโก้ทั้งสองก็หนีมาหลบอยู่ที่ห้องเครื่องมือแต่ทว่าก็แอบได้ไม่นาน Zombie มันก็ตามพวกเขาจนเจอมาโก้จึงวิ่งหนีไปคนแรกเขาได้หนีไปอีกฝั่งได้สำเร็จและปิดประตูขังดิเอโก้เอาไว้เพื่อถ่วงเวลาให้ตัวเองหนี Zombie ที่ไล่ตามมาก็กำลังจะพุ่งเข้ามาทำร้ายดิเอโก้แต่ทว่าก็ถูกแฟนบอลใช้ประแจฟาดหัวมันจนเละดิเอโก้จึงเข้ามาขอบคุณเขาแฟนบอลจึงเปิดเสื้อให้ดูว่าเขานั้นเป็น เอฟ ซี ตัวยงของดิเอโก้เลยตัดมาที่กลุ่มของโลลิสพวกเขาก็ได้ช่วยกันหาวิธีติดต่อขอความช่วยเหลือพ่อจึงบอกกับโลลิสว่าวิทยุที่รถตำรวจน่าจะยังใช้งานได้อยู่แต่ปัญหาคือรถนั้นจอดอยู่ห่างจากสอนอไปสองช่วงตึกพ่อของโลลิสกับแฟนบอลอีกสองคนจึงอาสาที่จะออกไปยังรถเพื่อใช้วิทยุหลังจากที่พ่อโลลิสออกไปด้านนอกเขาก็เจอเข้ากับโซเลนที่เดินเข้ามาทักเธอได้ถามกับโลลิสว่าจำเธอได้ไหมโลลิสที่เห็นก็คลับคล้ายคลับคาว่าเขาเคยเจอเธอที่ไหนแต่จำไม่ได้โซเลนจึงบอกไปว่าเราเจอกันในงานปาร์ตี้หลังการแข่งขันจบพวกเราไปดื่มกันต่อที่ห้องล็อกเกอร์จนเมาโลลิสจึงบอกกับโซเลนว่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นทางด้านพ่อโลลิสเขาพยายามวิทยุขอความช่วยเหลือแต่ทว่าก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาพ่อจึงวิทยุประกาศเตือนคนที่อยู่แถวสนามบอลให้ทุกคนนั้นอยู่แต่ในบ้านตอนนี้ได้เกิดเหตุระบาดของเชื้อไวรัสมันกำลังลุกลามไปทั่วให้ทุกคนนั้นอยู่แต่ในบ้านจนกว่าจะมีประกาศครั้งต่อไปในขณะที่พ่อกำลังประกาศวิทยุอยู่นั้นก็ได้มี Zombie กระชากเขาเข้ามากัดจากทางด้านหลังแฟนบอลที่เห็นจึงชักปืนออกมายิงด้วยความกลัวแต่ก็ดันทำปืนลั่นยิงไปโดนท้องพ่อโลลิสแฟนบอลจึงเล็งไปที่ Zombie อีกครั้งก่อนจะยิงเข้าที่หัวของมันจนแน่นิ่งไปจากนั้นก็ได้พาพ่อออกมาจากรถเพื่อกลับไปสอนออีกครั้ง Zombie ที่ยินเสียงดังก็แห่กันออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้พวกเขาต้องยิงสกัดพวกมันเอาไว้ก่อนจะถอยกลับมายังสอนอได้สำเร็จทุกคนจึงเข้ามาดูอาการพ่อโลลิสก็พบว่าบาดแผลนั้นหนักเกินไป เธอจึงทำได้แต่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ได้เพียงเท่านั้นพ่อจึงบอกกับโลลิสว่ามีด็อกเตอร์อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ข้างๆเราไปขอความช่วยเหลือจากเขาได้แฟนบอลจึงอาสาที่จะไปล่อ Zombie ที่อยู่ด้านนอกให้หันมาสนใจพวกเขาแทนเพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มของโลลิสนั้นพาพ่อไปยังอพาร์ตเมนต์ของด็อกเตอร์ตัดมาที่ฝั่งของดิเอโก้ทั้งสองก็พยายามหาทางไปยังห้องประกาศของสนามบอลเพื่อเตือนให้คนอื่นๆนั้นระวังตัวด้านของโลลิสก็ได้พาพ่อมาที่อพาร์ตเมนต์ได้สำเร็จและพาพ่อขึ้นไปนอนพักที่โซฟาตอนนั้นเองพ่อก็สังเกตไปเห็นที่เพดานด้านบนก็พบว่าที่ด้านบนนั้นมีสารบางอย่างซึมลงมาโลลิสที่เห็นจึงเดินขึ้นไปดูกับโซเลนทางฝั่งของดิเอโก้ทั้งสองก็ได้เดินมาเจอเข้ากับ Zombie ที่กำลังกินไส้ศพอยู่ดิเอโก้จึงบอกกับแฟนบอลว่าให้เขาขึ้นไปห้องประกาศเดี๋ยวเขาจะเป็นคนล่อ Zombie เอาไว้เองจากนั้นดิเอโก้ก็ไปร้องเพลงเต้นยั่วเพื่อเปิดทางให้แฟนบอลนั้นเดินผ่านไปได้ทางฝั่งของโลลิสเมื่อขึ้นมาก็พบว่ามีศพอยู่ด้านบนด้วยตอนนั้นเองด็อกเตอร์ก็ได้โผล่มาใช้ค้อนฟาดใส่เขาจนร่วงตกบันไดไปโลลิสจึงคลานหนีกลับมาที่ด้านล่างอีกครั้งในขณะที่ด็อกเตอร์กำลังจะตามมาจัดการโลลิสพ่อจึงใช้ด้ามปืนทุบหัวด็อกเตอร์จนสลบลงไปพ่อก็ได้เดินมาบอกกับเขาว่าพ่อรักลูกมากนะขอโทษทุกเรื่องที่ไม่ดีในอดีตและขอให้โลลิสนั้นไปจากที่นี่ซะตัวเขานั้นติดเชื้อแล้วในตอนนั้นเองอาการของพ่อนั้นก็เริ่มแย่ลงจนกุมสติตัวเองไม่อยู่พ่อจึงไล่ให้โลลิสออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ซะจากนั้นเขาก็ได้กลายร่างเป็น Zombie โดยสมบูรณ์แบบโลลิสได้หนีออกมากับโซเลนได้สำเร็จด้านของแฟนบอลก็ได้มาถึงที่ห้องประกาศได้ในที่สุดเขาจะประกาศผ่านลำโพงว่าตอนนี้มีเชื้อ Zombie ระบาดไปทั่วพวกเขาติดอยู่ในสนามบอลกับดิเอโก้ไม่สามารถหนีออกไปได้ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงนี้ขอให้มาช่วยพวกเขาด้วยด้านของแฟนบอลกับคลีโอที่รออยู่สอนอก็ได้ยินเสียงประกาศขอความช่วยเหลือพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะไปช่วยทั้งคู่ออกมาจากสนามบอลตัดมาที่ด้านของโลลิสเมื่อมาถึงสอนอก็เจอเข้ากับโน้ตที่แฟนบอลเขียนทิ้งเอาไว้ว่าจะไปช่วยดิเอโก้ออกจากสนามทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะตามไปสมทบอีกแรงเมื่อมาถึงสนามทั้งคู่ก็ได้เข้าไปด้านในเพื่อตามหาดิเอโก้แต่พวกเขาก็ได้มาเจอเข้ากับ Zombie ที่อยู่ด้านในเมื่อ Zombie เห็นมันจึงจะวิ่งเข้าไปโจมตีแต่ยังไม่ทันที่ได้ไปไหน Zombie ก็ถูกดิเอโก้ใช้ถังดับเพลิงกระแทกใส่จนร่วงลงไปกับพื้นดิเอโก้ที่เห็นโลลิสก็ดีใจเป็นอย่างมากที่เพื่อนของเขานั้นยังไม่ตายและพาโลลิสไปเจอกับคนที่เหลือก่อนจะเดินไปยังสนามบอลเพื่อเรียกให้แฟนบอลนั้นลงมาพวกโลลิสก็สังเกตไปเห็นว่ามี Zombie อยู่ที่ห้องประกาศด้วยพวกเขาจึงเตือนให้แฟนบอลนั้นรู้ตัวแฟนบอลที่เห็นจึงจัดการ Zombie ด้วยการใช้พลุไฟยัดใส่ปากของมันจนพลาดไปโดนปุ่มเปิดเพลงเข้าทำให้ Zombie ที่ยินเสียงตามเข้ามาในสนามบอลจนหมดตอนนี้ทุกคนนั้นถูกล้อมไปด้วยฝูง Zombie ขนาดใหญ่โลลิสกับดิเอโก้จึงบอกกับทุกคนที่เหลือว่าเดี๋ยวเขากับดิเอโก้จะจุดพลุไฟล่อพวก Zombie เอาไว้ส่วนคนที่เหลือให้หนีออกไปจากสนามให้เร็วที่สุดจากนั้นดิเอโก้กับโลลิสก็ได้วิ่งล่อพวก Zombie ออกมาด้วยการเลี้ยงลูกบอลไปด้วยทั้งสองส่งบอลกันอย่างเข้าขาและจัดการ Zombie ที่เข้ามาขวางพวกเขาด้วยด้านของคนที่เหลือก็วิ่งออกจากสนามเมื่อพลุไฟดับลงดิเอโก้กับโลลิสจึงรีบหนีออกมาจากฝูง Zombie แต่ทว่าก็มี Zombie วิ่งสวนทั้งคู่มาโลลิสจึงวิ่งไปสไลด์มันจนตีลังกาก่อนที่ดิเอโก้นั้นจะวิ่งเข้ามาเตะหัวของมันจนเข้าประตูไปในระหว่างที่ดีใจอยู่นั้น Zombie จ่าฝูงก็ได้วิ่งเข้ามากระแทกดิเอโก้จนล้มก่อนที่มันจะกระทืบดิเอโก้ซ้ำโลลิสที่เห็นจึงเข้าไปช่วยแต่ทว่า Zombie มันก็แข็งแกร่งเกินไป ไม่ว่าโลลิสจะซัดมันไปเท่าไหร่ Zombie มันก็ไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยจ่าฝูง Zombie มันจึงบีบคอของโลลิสจนลอยและกำลังจะหักคอของเขาแต่แล้วมันก็ถูกเดียโก้ใช้เสาธงแทงทะลุท้องของมันโลลิสที่ได้โอกาสจึงพาเดียโก้วิ่งหนีออกจากสนามไปด้วยกันก่อนจะปิดประตูขัง Zombie เอาไว้ในสนามบอลจากนั้นกลุ่มของโลลิสก็ได้วิ่งหนีออกมาเจอเข้ากับรถตำรวจที่ขับมาพอดีพวกเขาจึงได้รับความช่วยเหลือและถูกพาตัวออกมาเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านมาถึงตอนเช้าทางรัฐบาลก็ได้ส่งหน่วยงานและทหารเข้าไปเคลียร์พื้นที่ที่เกิดเหตุและหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหนังเรื่อง Goal of the Dead ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอดด้วยครับไว้เจอกับแอดได้ใหม่ในหนังโลกเรื่องถัดไปสำหรับวันนี้บบุยบุยครับ